คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้ดวงวันไหนจะโดดเด่นกว่ากันนะครับหรือจะเด่นเรื่องอะไรนะครับผมสวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมวันนี้จะตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงงูใหญ่ ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับผมทีนี้นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน เลขนำโชคสีนำโชคนะครับวันนี้คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มสามารถกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวมาทาง TikTok นะครับหรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคนะครับดึงดูดการเงินในวันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีชมพูสีที่ดึงดูดในเรื่องของการ งานวันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มอุปถัมภ์นะครับ สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเทาดำนะเลขนำโชคได้แก่เลข 6 เลข 3 เลข 2 เลข 5 เลข 7 และเลข 9 นะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ขอครูบาอาจารย์จงเปิดดวงเปิดชะตาให้กับคนที่ชมจนจบและกดไลค์กดใจกดแชร์ให้ทุกคน มีดวงที่ดีขึ้นมีโชคลาภเข้ามานะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม มาเลยครับ วันนี้โอ้โหได้ไพ่เดอะมูนกิจการงานของคุณนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะครับหรือปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับต้องใจเย็นๆนะครับหาที่ปรึกษาที่ดีอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องรู้จักเก็บรู้จัก วางแผนกันหน่อยนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือปัญหานะครับความเครียดที่หมักหมมอยู่ในใจเพราะฉะนั้นออกไปพบปะนะครับออกกำลังกายกันหน่อยก็จะดีนะครับวันนี้ ความรักคนโสดวันนี้ก็นะให้ระวังคนที่มีเจ้าของหรือความรักไม่ค่อยชัดเจนคนที่มีคู่นะครับวันนี้มักจะไม่ค่อยเปิดใจเข้าหากันมันก็เลยดูอึดอัดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรไปถวายสังฆทานนะครับมีไฟฉายมี เติมน้ำมันตะเกียงด้วยก็จะยิ่งดีนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่โอ้โหวันนี้ นะครับ5ดาบนะอ๋อนะลุยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้งานอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้นะครับต้องลุยต้องสู้นะครับเพราะว่านะความท้าทายนั้นมาแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้นะครับ อดทนกับอุปสรรคแต่ว่านะวันนี้ห้ามที่จะปะทะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงวันนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยจังเลยนะครับนะให้ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยดีนะฮะต้องค่อยๆคุยกัน นะคนที่มีคู่นะครับให้ระวังปัญหาความขัดแย้งหรือการมีปากเสียงวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วอย่าลืมถวายสังฆทานยานะครับให้กับพระสงฆ์เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้ตัวคุณเองด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่6ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะคลี่คลายนะครับ งานที่เคยมีปัญหาอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับนะแต่ก็จะดีขึ้นนะฮะต้องวางแผนดีๆสุขภาพนะฮะระวังเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับแล้วก็บำรุงร่างกายกันด้วยออกกำลังกายกันหน่อยความรักคนโสดนะวันนี้ความรักจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับแต่ว่าต้องเปิดใจคุยกันดีๆนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นต้องมีเวลาให้กันและกันเยอะๆนะครับแล้วก็จะดีเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับนะแล้วก็นะครับไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะฮะแล้วก็ถวายสังฆทานด้วยก็จะยิ่งดีครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่Knight of Swords นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะ เครียดสักหน่อยนะครับกับการทำงานนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะต้องสู้ด้วยตัวเองนะครับสุขภาพนะบำรุงร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายกันบ่อยๆครับความรักคนโสดในวันนี้ให้นะรักใครชอบใครก็เปิดใจคุยกันนะครับคนที่มีคู่วันนี้ก็มักจะต้อง ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตนะครับอันไหนที่มีปัญหาก็ต้องเคลียร์รีบๆด่วนๆเลยนะเพื่อความสัมพันธ์ที่ยืนยาววันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับอย่าลืมทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสังฆทานยากันด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ หนึ่งดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมีการคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้เงินจะเข้ามานะครับปัญหาที่มันมีอยู่ก็จะคลี่คลายไปได้นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับนะ มันออกกำลังกายบ่อยๆนะครับผ่อนคลายนั่งสมาธิก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะวันนี้นะก็ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการมีคู่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายต้องค่อยๆคุยกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนั่งสมาธิเยอะๆดวงชะตาจะได้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ โอ้วันนี้ได้ไพ่นะครับ Knight of Cup นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับจะมีสิ่งดีๆนะในเรื่องของจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะการเงินจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับคนค้าคนขายก็จะได้ลูกค้าดีนะครับสุขภาพนะครับมันออกกำลังกายกันบ่อยๆนะครับแล้วก็บำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่นะครับเข้ามาชอบคุณนะความรักจะสมหวังค่อยเป็นค่อยไปคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นค่อนข้างจะแก้ไขได้นะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นะครับทำให้ความรักของคุณดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับและนะฮะสวดมนต์นะทำบุญเยอะๆนะครับผมวันนี้จะได้โชคดีท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ อ๋อวันนี้ได้ไพ่6ดาบอีกแล้วนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมีการแก้ไขเรื่องของดวงชะตาให้ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้ปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับก็จะทุเลาเบาบางลงไปนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับหมั่นทานน้ำเยอะๆความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะได้พบความรักที่ถูกใจนะครับผมคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักจะคลี่คลายไปได้เป็นอย่างดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็นะสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระกันด้วยจะดูดีขึ้นมากขึ้นจะดึงดูดโชคลาภมากขึ้นนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะก็นะวันไหนที่หายไปก็แสดงว่านะฮะ อาจจะหนึ่งไม่สบายนะฮะสองก็คือ งานเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงกันนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ